กราบสวัสดีครับ สบายดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม วันนี้บ๊อบจะพาทุกคนไปเก็บหอยนั่นเอง พู้นໄປທາງພຸ້ນໄກເຕີບ แต่ว่าตอนนี้กำลังเดินทาง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ
ไปกันเลยนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเก็บหอยตามมาได้ครับ ลุยต่อนะครับ อากาศเย็นดีขนาดครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ พู้น นั่นก็เห็นภูผานะครับ แล้วก็ทุ่งนาเขียวขจีนะครับ อากาศเย็นดีขนาดครับ ฝนตกทุกวันครับ
ຍ່າງຂ້າມນ້ຳຂ້າມທ່າເດ້ທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ພູຜາດ່ວນພຸ້ນທີ່ຈະໄປເອົາອະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ພູຜາດ່ວນທີ່ຈະຂຶ້ນ ຂຶ້ນຢູ່ພຸ້ນ ໄກເຕີບເດ້ພຸ້ນ. ຍ່າງຂຶ້ນໝ່ອງນັ້ນ ພຸ້ນ ໄປຮອດເທິງໜ້າຜາພຸ້ນລະ. ໄປຫາເກັບຫອຍ ຢູ່ບ້ານກໍຢູ່ຊື່ໆ ບໍ່ມີວຽກບໍ່ມີງານຫຍັງເຮັດ ໄປຫາກິນທຸກຄົນ. ປ້າ ເຂົ້ານາຂຽວຂະຈີງາມຂະໜາດຄັບທຸກຄົນ ຫຍ້າບໍ່ມີເລີຍ. อันนี้นานาคำนะครับ ระหว่างทางที่จะไปเก็บหอย <laughs> มีบรรยากาศดีๆ งามก็เก็บมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ ໄປພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຍ່າງມາເມື່ອຍໆ ກໍຍັງບໍ່ຮອດໝ່ອງມັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງຮອດປ່າເຂົ້າໂພດເດ້ນີ້. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍຫຼາຍ ຍ່າງປະມານອີກຊົ່ວໂມງກວ່າຈະຮອດເນາະ. ຫາກິນກໍຕ້ອງແບບໃຊ້ເວລາ ແລະ ຄວາມອົດທົນ ຖ້າບໍ່ມີອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນເດ້. ອໍ ພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນທາງຂີ້ຕົມ ແລ້ວກະ ໂອ້ຍ ຕຶບກະຕຶບ ເຮີ້ຍ ນອກວ່າຈະໄດ້ກິນກໍບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ສະບາຍແບບທີ່ຄິດ. <sighs> ຊີວິດມັນລຳບາກລຳບົນອີ່ຫຼີຄັບພີ່ນ້ອງ. ສະເລີຍ ຮ້ອນ ເຖິງບົນເຂົາແລ້ວ ດຽວຈະໄປຫາເກັບຫອຍເນາະທຸກຄົນ. ເມື່ອຍສຸດໆເລີຍ ທຸກຄົນ ຫອຍ ຊ່ວງນີ້ໜ້າຝົນມັນອອກຫຼາຍຄັບ. ຫອຍທຳມະຊາດເດີພີ່ນ້ອງ ຫອຍຢູ່ດົງ ຢູ່ປ່າ ຢູ່ເຂົາ ຢູ່ຕາມໜ້າຜານະຄັບ. ມັນກິນຜົນລະໄມ້ເນີ້ຍ ຜົນລະໄມ້ເລັກໆນ້ອຍໆເນີ້ຍ ເລັກໆເນີ້ຍ ผลไม้นี่มันกินเป็นอาหารครับ มันไม่ใช่หอยที่อยู่ตามริมรั้วแล้วก็ริมคลองแถวบ้าน ไม่ใช่นะครับ อันนั้นกินไม่ได้ มันสกปรก มันกินเศษขยะครับ แต่อันนี้มันเป็นหอยจากธรรมชาติ มันมีช่วงฤดูมันครับ มีหลายทุกคน เก็บใส่ของ มันง่ายดี ถ้าใส่ถุงเดี๋ยวมันออก ไปปิ้ง ป๊า แซ่บขนาด ใส่พริกตำ ใส่ผงชูรส ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ปิ้ง โอ้โห กินกับข้าว แซ่บคัก มักแฮงครับ เจออีกแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่ๆ เลย หมานตลอดทุกคน โอ้ยเนาะ คือบ่เจอหลายคือเมื่อกี้ โอ้โห หมานแล้ว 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 ใบอันนี้มีหนามทุกคน โอ้ย ได้หลาย ไปขายก็ได้เงินเด้ทุกคน แพงอยู่เด้ ห่อหนึ่งก็ประมาณ 100 ปลายพุ้นแล้ว เมนูแกงใส่ส้มก็แซ่บ เฮาจะแบบอบก็แซ่บ ปิ้งก็แซ่บคือกันครับ ปะ พุ้น หาเจอละ คนไปเก็บทุกมื้อทุกมื้อเด้ มันก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดหั้นนะ ไปไผไปมัน มันก็หลายอยู่แล้วเนาะ ผู้ใดไปก็ได้พอไผพอมันอยู่เด้นี่ เมื่อวานเขาไปก็ได้หลาย มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่บ่ไปอะ โอ้โห หนูคาบไปกินอยู่พุ้น อยู่ในพุ้นนะ อยู่โพรงฮูพุ้น โอ้ เจออีกละ ตัวหนึ่ง อีกละตัวหนึ่ง ได้แบบนี้ก็ดีตั๊ว เต็มไว้ ว้า มันปรับตัวกับธรรมชาติได้ดีอะ บางตัวก็ลายๆ ดำ คล้ายๆ ใบไม้ บางตัวก็คล้ายๆ ก้อนหินอะ อันนี้ลายๆ ดำ บ่เบิ่งแท้ๆ บ่เห็นเด้ทุกคน อำพรางตัวได้ดี แต่ก็ยังมีหนูคาบไปกิน โอ้ โพรงรู <laughs> น่ากลัวมาก ว้าว ก้อนหิน <laughs> น่ากลัว มืดตื้อๆ เลย มันจะมีเสือโคร่ง มีอะไรประมาณนี้ครับ กลัวงูซะด้วย ອັນນີ້ຫອຍຫອມຄັບ ຫອຍນີ້ແກງກໍແຊບຄືກັນ. ຫອຍອັນໃດກໍເອົາເບິດນະ ຢູ່ຕົ້ນໄມ້ນັ້ນໜຶ່ງ. ໂອ້ ມານ ມານ ພຸ້ນ ພຸ້ນໂຕໜຶ່ງ. ໂອ້ ປະ ຢູ່ຕົ້ນໄມ້ສູງໆ. ຄ່ອຍຫາຄ່ອຍເບິ່ງຈັ່ງເຫັນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ມັນອຳພາງຕົວ <laughs> ລາຍໆ ຄືໃບໄມ້ເລີຍ. ໂອ້ ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນກໍມີ. ອັນນີ້ສອງໂຕ. ໂຄດຕຶບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ນ້ຳກໍຫຼາຍເນຍ ໃບອັນນີ້ ມັນສະກິດສະກິດຖືກຕົວ ມັນເຈັບຄືກັນເດ້. ໂອ້ຍ ນານໆທີເຈີ ມັນບໍ່ມີຫຼາຍຄືແຕ່ກີ້ເດ້. ອ້າຍ ບຸປູບຸປາຫາຫອຍມັນກະຍາກອີ່ຫຼີເດ້ນີ້. ໄອ້ຍາ ໄດ້ຫຼາຍກະຄຸ້ມຄ່າຢູ່. ໂອ້ຍເນາະ ໄດ້ແຕ່ພໍກິນ ຄົນອື່ນໄປຄືໄດ້ຫຼາຍແທ້ວະ ບໍ່ຮູ້ໝ່ອງມັນຕິ. ເຈີນີ້ສອງໂຕ ບາດນີ້ ເຈີແລ້ວສອງໂຕຄັບ. ຄືບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຄືແຕ່ກີ້ຕອນໄປທີແລກເມື່ອກີ້ນີ້. ເບິ່ງໄໝ ທາງໄປນະ ຕຶບແທ້ຕຶບວ່າ ບຸເອົາເດ້ນີ້. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ອີຫຍັງວະ. ຫາຢູ່ຫາກິນກໍບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍເດ້. ໂອ້ ເຈີແລ້ວ ຄອນນີ້ນີ້ມີຫຼາຍເດ້. ມັນກິນໝາກອັນນີ້ນະ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ນະ ເຈີແລ້ວ. ໃຫຍ່ຢູ່.
โอ้ หมาน หมาน ดีใจนะ หาของกินแบบว่า เจอแบบหาแล้วมันหมาน ก็ดีใจอยู่เนาะ ถ้าหาของกินแล้วบ่ได้ โอ้โห มันก็แบบเสียใจ เสียเที่ยว โอ้ มาอีกสองโตครับ หาใหม่ ยังสิเจออีกบ่ ยังสิพ้ออีกหรือเปล่า แถวนี้เห็นแต่ฮอยตีน โอ้ เจอแล้ว เห็นฮอยตีนหมูป่าครับ ฮอยตีนฟาน บ่มีฮอยตีนคน คนเขาบ่ไป พุ้น ฮอยหมูป่าดุดหากินมัน หมาน หมานเด้อ ขอให้ได้หลายๆ เด้อ ได้หลายก็แบ่งพี่น้อง แบ่งพี่แบ่งน้อง ถ้าได้หลายแท้ก็ขายอยู่ นี่ฮอยตีนหมูป่าครับ มันกินช่วงฤดูฝน มันดุดนะ มีปืนไปพกน่าจะได้นะ โอ้ มันฮอยตีนฟานครับ บ่แม่นหมูป่าครับทุกคน นะ ขี้ใหม่ๆ อยู่เลย ขี้ฟาน <laughs> ฮอยตีนตัวฟานเด้อ บ่แม่นอันหมูป่าเด้นี่ นี่ฮอยมัน หาใหม่ โอ้ มีหลายเด้อ คอนเด้อ เก็บเด้อ เอ้า เห็ดตกอยู่ไสอีก ว้า ฮอยตีนฟานนะ เห็นทุกคน เนี่ย ฝนตกแล้วมันบ่ค่อยเห็นชัด ไปพกได้กินแน่นอนนะ เบิ่งทางมันไปนะ ต้นไม้จนหักเลย ไม้น้อยๆ เนี่ย ว้าว นี่ ฮอยตีนมัน โอ้ ฮอยตีนฟานยังใหม่ๆ อยู่ทุกคน ยังมีตมตอนเช้าเนี่ยมันไป ถ้ากางแหวถืกดีอยู่ ພຸ້ນ ມອງມັນລົງພຸ້ນ. ອັນນີ້ຮອຍມັນຍັງໃໝ່ໆ ເມື່ອກີ້ຮອຍເກົ່າ ອັນນີ້ຮອຍໃໝ່. ອໍ ນີ້ແມ່ນໂຕຟານໃຫຍ່. ເຮີ້ຍ ອໍ ມີປືນນັ່ງພົກ ລັ່ນໃສ່ ໜ້າຈະລົ້ມລົງປາງງາງໝົດແລ້ວ. ພຸ້ນ ທາງມັນລົງນະ ວ້າ ເບິ່ງມັນດຸດກິນອີ່ຫຍັງນີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ໂຕຟານນີ້ໃຫຍ່ສຸດໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງຮອຍຕີນມັນແມ ນະ ມັນໄປເຊົ້ານີ້ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ນະ ໂອ້ ເອົາເຊືອກກາງຢູ່ນີ້ ມັນລົງມາຖືກແນ່ໆພຸ້ນ. ວ້າ ຖືກສຸດໆເລີຍ. ມີພິດເດ້ ມັນດາດເຈັບໆຂະໜາດ ຄ້າຍໆກັບບົງອະ. ໂອ້ຍ ໂອ້ ລົງ ທາງມັນມື່ນ. <laughs> ໄປເມືອທຸກຄົນ <laughs> ໄດ້ພໍກິນແລ້ວກໍເມືອເນາະ. ໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ເບິ່ງ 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 ໄດ້ອະ.
ບໍ່ໄດ້ປານໃດ.
ເອົາອອກມາເບິ່ງ. ອໍ ເຕັມແລ້ວພີ່ນ້ອງ <laughs> ຂອງດ້ອຍໆນີ້ກໍເຕັມ. ເອີຍ ຂອງໃຫຍ່ກໍດີ ໃສ່ຖົງມັນກໍໄດ້. ໄປເມືອທຸກຄົນເອີຍ ບັບທຸກຄົນເນຍ ເຕັມຂອງໃຫຍ່ນີ້ເລີຍ. ວ້າວ ແກະເບິ່ງ ວ້າວ ວ້າວ ດູ ເຕັມຂອງເລີຍຄັບ. ຂອງແຊບ ຂອງດີມີໜ້ອຍ ຂອງອະລ່ອຍມັນໄມ່ມີເຍອະ. ປະ ເມືອ ເມືອ ເມືອ. ເສັ້ນທາງຍັງຍາວໄກ ຕ້ອງໄປໃຫ້ເຖິງ. ພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນທາງອັນຕະລາຍ ບໍ່ລະມັດລະວັງກໍພາດທ່າໄດ້ນະຄັບ ມັນມື່ນອະ. ໂອ້ ເບິ່ງຫອຍໃບລາຍບໍ່ ເບິ່ງ ວ້າ ເຕັມບໍ່?
ແຄບ
<laughs>
มาทุกคน ตอนนี้บ๊อบกำลังให้พี่เขาแกะสอบดูหอยด้านในว่าจะได้เยอะหรือเปล่าครับ เพราะว่าพี่ๆเขาไปตั้งแต่เช้าครับ ลุ้นไปด้วยกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่า โอ้โห เยอะมากครับทุกคน โอ้ สุดยอด พี่ๆเขามันๆนะครับ ได้เยอะจริงซะด้วย ก็ไปขายก็ได้เงินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะไปหาต่ออีกนะครับ แต่บ๊อบกับหลานชายไม่ไหวแล้วครับ จะกลับบ้านครับ เพราะเหนื่อยมาก <laughs> หิวข้าวด้วย เส้นทางเข้าป่าหาคบหากินก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราเดินต้องระมัดระวังด้วย กลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ มันลื่น
ไปเมือทุกคน เมื่อย พอละ ได้ส่ำนี้ก็พอกินแล้วทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะ ไปเลยครับ เส้นทางนี่ก็ได้ เบิ่งไหม <laughs> เมื่อย อย่าหิวข้าวแล้วทุกคน ยังบ่ได้กินข้าว น้ำมือเปื้อนหมด ลงไปล้างมือกินอยู่อันริมทุ่ง ริมทาง อยู่ทางทุ่งนาพุ้นแล้ว จับหอยมือจนเป็นแบบนี้เบิดแล้ว โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้อง <laughs> หิวข้าวก็หิวข้าว เมื่อยก็เมื่อย
กินน้ำก่อนนะครับทุกคน เหนื่อยมาก <laughs> น้ำฮังลีนะครับ น้ำจากธรรมชาติกินได้ครับ เพราะว่าแถบนี้ชาวบ้านก็จะทำสวนทำอะไร โดยการอาศัยแบบดั้งเดิมนะครับ ใช้แวกเสียหญ้าหรือว่าถอนหญ้านั่นเองครับ
มากินข้าวอยู่เถียงนาครับทุกคน กินนำกันเด้อ มันใกล้เที่ยงแล้ว ตอนนี้ก็ 2 โมงแล้วครับ อันนี้แจ่วใส่ใบขี้อ่อนนะครับ อันนี้พริกปลาป่นครับ มะแข้งเนาะ มะเขือพวง กระถิน เนี่ย ใบขี้อ่อนจะเป็นแบบนี้ครับ อยู่ฝั่งไทยบ่มีครับ ใส่ตำแจ่ว แซ่บขนาดครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ มาเด้อ กินข้าวพี่น้อง
เถียงนาเขา แต่เราแค่มาพักกินข้าวเฉยๆนะครับทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะครับ กินกับหลานชายครับ อาหารการกินไม่หรูหรา แต่ว่าแซ่บหลายเด้อครับ นี่คือชีวิตจริง ไม่ใช่สิ่งที่จกตานะครับ เพราะว่าวาสนาคนเรามันเทียบกันไม่ได้นะครับ
ได้เท่านี้ทุกคน เดี๋ยวมาเฮ็ดเมนูให้ทุกคนได้เห็นกันเด้อครับ ได้หลายคักครับ เฮ็ดเมนูอบก็ได้ เมนูปิ้งก็ดีครับ หรือจะแกงใส่ส้มก็ลำเหมือนกันครับ อาหารบ้านเฮาครับพี่น้อง โอ้โห กว่าจะได้มาเท่านี้ก็แบบเหนื่อยมามากนะครับ อบหอยสุกแล้วนะครับทุกคน ลืมถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ตะไคร้ พริก เกลือ แป้งนัวนะครับ แล้วก็หอมเทียมนะครับทุกคน เนี่ย แบบนี้แหละครับ ที่เก็บมา เมนูโปรดนะครับ ใครอยากกินก็มาได้นะครับ เดี๋ยวจะพากินด้วยกันครับ อาหารบ้านเฮาครับ ตาลำขนาดครับ ลืมถ่ายตอนทำนะครับ
นี่คือเมนูอบหอยนะครับทุกคน หน้าตาน่าทานไหมครับ มากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับทุกคน กินกันทั้งครอบครัว อาหารแค่จานเดียว แตกต่างจากคนเมืองฟ้าจะมีอาหารหรูหราหลากหลายชนิดนะครับ
กินข้าวเอ็นนี่
นี่เอิ้นกินข้าว เอิ้นกินข้าว กินข้าวนำกัน
กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยัง
กับหยังบ่
กับหยัง
กับหยังบ่แห้งอะ
ตัวหยัง
ตัวหยัง กับตัวหอย มันไผไปเอา
ไผไปเอา
ไผไปเอานี่นะ เอาให้ล่ะ
ไผไปเอา
มันไผไปเอาหอย
หอย
บอกเลย ไผไปเอาหอย บอกเลย
ไผไทย
ลุง
สุดท้ายนี้ขออวยชัยให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับผม สำหรับทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามจากพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดนด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ๊อบทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ